ประเด็นที่ญาติติดใจนะคะก็คือสาเหตุการเสียชีวิตแล้วก็หนึ่งในประเด็นก็คือถูกผู้คุมทำร้ายล่าสุดนะคะทางเรือนจำคลองเปรมค่ะก็มีคำสั่งแล้วนะคะสั่งย้ายผู้คุมค่ะแล้วก็ห้ามเข้าเรือนจำอีก
อืม
คุณผู้ชมคะมันมีอีกหนึ่งประเด็นที่มีคนสงสัยว่าแล้วผ้าขนหนูที่มีการอ้างว่าใช้ผูกคอในเรือนจำขนาดมันเท่าไหร่คือเราเนี่ยคือถ้าดูจากแผนผังแบบนี้มันก็จะนึกไม่ออกหรอกคุณจามร
ครับ
ว่ามันมันขนาดเล็กหรือมันขนาดใหญ่เดี๋ยววันนี้ค่ะ คับข่าวเก้าเอามาให้ดูเลยที่กรมราชทัณฑ์ค่ะคุณผู้ชมคะมอบให้กับทางครับ
ครับนี่นะ
ผู้ต้องขังชายที่ใช้เนี่ยค่ะ
ก็บางนะคุณอรวรรณอันนี้คือผ้าจริงๆนะคุณผู้ชม
เออ ผ้าจริงที่ใช้ในเรือนจำจริงๆ
นี่คือผ้า ผ้าจริงๆที่เขาแจกให้สำหรับผู้ต้องขังนะครับนี่นะฮะ
ค่ะ เนี่ยค่ะที่คุณจามรถืออยู่เป็นสีน้ำตาลนะคะเป็นผ้าเช็ดตัวที่แจกในเรือนจำจริงๆกว้างเนี่ยยี่สิบสามนิ้วคุณผู้ชมกว้างอ่ะความกว้างยี่สิบสามนิ้วก็คือห้าสิบเก้าเซนติเมตรยาวนะคะสี่สิบสี่นิ้วประมาณหนึ่งร้อยสิบสองเซนติเมตรส่วนผู้ต้องขังหญิงคุณผู้ชมทางนี้เลย จะเป็นผ้าขนหนูสีออกฟ้าๆนะคะเนี่ยค่ะ
อ๋อผู้หญิงจะใช้สีฟ้า
ผู้หญิงใช้สีฟ้าซึ่งประเด็นนี้หลายคนสงสัยว่า ผ้าขนาดนี้
อืม
ใช้ในการ ผูกคอได้หรือไม่ตรงนี้นะคะทางกรมราชทัณฑ์ค่ะก็ต้องมีการชี้แจงข้อเท็จจริงออกมาแต่นี่ก็คือสิ่งที่ทางกรมราชทัณฑ์อยากจะยืนยันว่าผ้าที่คนสงสัยทั้งหลายเนี่ยที่บอกเป็นผ้าขนหนูขนาดเล็กมันมีขนาดเท่านี้คือ
อืม ครับ อืม เออนะอ่ะก็นี่แหละฮะทุกคนจะได้อย่างเงี้ยคนละผืนน่ะ
ค่ะ
เออแล้วมันบางมากนะเนี่ย
อืมคือถ้าส่องไปอ่ะก็ก็จะเห็น
นี่บางจริงนะ เออ
เห็นเนื้อเลยถ้าส่องหน้าก็เห็นหน้าเลยใช่ค่ะแต่ทีเนี้ย
นี่คือเขาใช้จริงๆนะ แข็งแรงไหมอ่ะคุณลองดึงกับผมที่แข็งแรงไหมหมายถึงว่าเรากำลังจะดูว่า
มันมันก็แน่นหนาแต่ทีเนี้ยต้องยอมรับว่าเอ่ออันนี้คือผ้าใหม่นะคุณผู้ชมเป็นผ้าที่ยังไม่ได้ผ่านการใช้นะคะ
อืม เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่เป็นผ้าที่ยังไม่ได้ผ่านการใช้คุณดูสิยังไม่ได้ซักเลยถ้าซักอะมันก็จะหดมากกว่านี้แล้วมันจะบาง
โอ้นี่ก็บางแล้วนะ
บางมากกว่านี้
นี่ก็บางแล้วนะนี่ผมนึกว่า
อ่ะ อันนี้ก็บางแล้ว นี่
นี่คือใช้แล้ว
ยังไม่ผ่านการใช้นี่ขนยังเต็มรอยเต็มนะคะถ้าซักมันจะนิ่มกว่านี้คุณผู้ชม
เหรอ โอ้โห
แต่แต่ทางกรมราชทัณฑ์ก็เอามาให้ดูว่า
อืม
นี่แหละคือผ้าที่ทางผู้ต้องขังใช้ค่ะ
อืมอืมเออแต่มันก็ เนี่ยมันก็มีความ
แข็งแรงอยู่ค่ะ
เหนียวความเหนียวอยู่นะฮะ ก็เดี๋ยวรอทดสอบกันแล้วกันนะฮะเราตรวจสอบกันแล้วนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันก็เป็นประเด็นหนึ่งเนี่ยนะฮะที่ทางญาติเขายังติดใจแล้วก็ยัง
ค่ะ
เอ่อคาใจอยู่ในเรื่องนี้
ค่ะ
นะ